สวัสดีครับผม ชื่อเดโชพลส่งมนนาคนะครับผม ชื่อเล่นชื่อโต้งครับ ประกอบกิจการเกี่ยวกับร้านอะไหล่แต่งบิ๊กไบค์ครับผม รุ่นก่อนหน้าที่จะมาใช้ TMAX จะเป็น X-Max สามร้อย นะครับผม ก็มีความฝันอยากจะได้ TMAX มาครอบครองสักคัน เพราะว่าเป็น Big Scooter ที่ใครๆก็ใฝ่ฝันครับ ก็มีโอกาสก็เลยซื้อ TMAX ห้าหกศูนย์ คันนี้ครับผมสำหรับ TMAX คันนี้ได้มาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับผม คอนเซปต์ของรถคันนี้ก็จะเป็นแบบแนวเน้นเดิมแต่ไม่เดิมครับ จะเน้นพวกงานคาร์บอน พวกระบบเบรกนะครับ แล้วก็เน้นแต่งสวยอะครับผมสำหรับงานคาร์บอนเลือกสีน้ำเงินลายนี้ครับ มันแปลกตาดีครับผม ไม่มีใครทำ มันเป็นลายคาร์บอนผสมกับผ้า metallic สีน้ำเงินครับ ก็ตัดกับคาร์บอนดำตัวนี้ก็จะเป็นลายทหารครับ จะไม่ใช่ลายปกติทั่วไป เวลามองมันจะให้มิติเหมือนเสื้อลายพรางของทหารครับผม เวลาเจอแสงมันก็จะสะท้อนยิบยับนิดนึงครับ ของแต่งหลักๆ ก็จะมีเป็นปั๊มบนครับผม ปั๊มบนฝั่งขวาเป็นลอสซี่หมุดทองครับ ฝั่งซ้ายเป็นลอสซี่หมุดเงิน แล้วก็มาที่ปั๊มล่างเป็น พี โฟร์ ครับผม พี โฟร์ เอช พี monoblock แล้วก็จะเป็นจานเบรก Brembo ครับสำหรับชุดสายถักจะเป็นสายถักของเอิร์นครับผมกดไวจะเป็นของอัลฟาครับ แล้วก็ล้อใช้เป็นของ Over Racing ครับผม ปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊มด้วง เอช พี แล้วก็ผู้เล่หลังจะเป็นครอบแต่ง ซี เอ็น ซี ครับ แล้วก็ตัวตั้งสายพานจะเป็นของ Lightech ครับ สีดำครับผม ส่วนตัวท่อก็จะเป็นของ Over Racing ครับ เป็น Full System เลยครับผม ทั้งเส้นเลยทั้งคอทั้งปลาย เป็นไทเทเนียมครับ แล้วก็ไล่เก็บงานคาร์บอนทั้งคัน น็อตไทเทเนียมแท้ทั้งคัน โช้คหน้าหลังก็จะยังเป็นโช้คเดิมอยู่ครับผมสำหรับเครื่องยนต์ก็ไม่มีการ modify ครับผม ก็มีเพิ่มเป็นกรองอากาศ บี เอ็ม ซี แค่นั้นครับผม คันนี้ก็จะเน้นเป็นแต่งสวยแล้วก็ออปชั่นใช้งานนิดหน่อยครับสำหรับงบประมาณในการแต่งก็อยู่ราวๆประมาณ เจ็ดแสน บาทครับ เฉพาะอะไหล่แต่ง ถ้าสนใจจัดสภาพหรือว่าแต่ง Big Bike Big Scooter ก็มีเพจอยู่ที่ Stamp Shop ได้เลยครับ ที่ร้านก็จะรับแต่งรถทุก ซี ซี นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว Big Bike Big Scooter ครับ จะทำงานคาร์บอน แล้วก็ระบบเบรกทั้งหมดล้อยางเรามีครบครับ คือถ้าต้องการอะไรก็ลองมาคุยกันจัดหาให้ได้หมดครับผม ก็ฝากถึงแฟนๆ SuperBike นะครับ ก็ถ้าอยากมี Big Scooter หรือ Big Bike ก็ทำงานครับผมตั้งใจทำงานก็ค่อยเก็บตังค์ครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องมีครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยมีเหมือนกันครับ ก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ถึงมีทุกวันนี้ได้ครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากติดตามทาง SuperBike Magazine ด้วยนะครับผมที่มาถ่ายทำวันนี้ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Stamp Shop ด้วยครับ ซึ่งเป็นร้านของผมเอง Stamp Shop แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเป็นเดโชพลสมบุญนาคครับ ขอบคุณครับ